อธิบายการเทศมหาชาติให้หน่อยค่ะก็ไม่มีอะไรอ่ะ จะอธิบายอะไรมันไม่มีอะไรอธิบายอ่ะ เทศมหาชาติมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน ฟังรู้เรื่องเหรอจะถามจริง
อ่ะทุกท่านมาฟังคลิปเต็มๆนะครับผมที่อาจารย์เบียร์พูดนะ เออเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นปัญหานะครับผมมันเป็นประเด็นนะครับมีทั้งพระสงฆ์แล้วก็ ฆราวาสนะครับที่เอาไปพูดถึงเอาไปติชม นะครับ เออ ทีนี้ ทุกท่านมาฟังดูว่ามันแตกต่างจากคลิปที่เขาตัดออกมายังไงนะครับผมอ่าเพราะว่าที่เราเห็นใน TikTok นะครับผมหรือในเพจอื่นๆนะครับนะ นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นแบบสองนาทีสามนาทีสี่นาทีสี่นาทีเศษ นะครับที่เขาเอามาลงนะเอามาลงแล้วก็เอามาพูดวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับ อ่าอันเนี้ย มีอ่าคนที่เขาเอาไปลงอ่ะนะครับผมเขาบอกว่าเป็นคลิปเต็มนะครับตามตามตามปกเขาเลยอันนี้ของเขาเลยนะผมมาของเขาเลยนะครับผมตามปกเลยแปดนาทีครึ่ง อ่าแล้วมาดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไร นะครับ เอ่อ กับการสื่อสารของอาจารย์เบียร์ นะครับผมอันนี้เต็มๆแล้วนะเขาบอกว่าเป็นคลิปเต็มนะครับ ผมว่ามันไม่เต็มหรอกอันเนี้ย คลิปเต็มจริงๆของอาจารย์เบียร์มันต้องหนึ่งชั่วโมงขึ้นครับ นะครับต้องหนึ่งชั่วโมงขึ้น นะ อันนี้ผมพูดไปตามหลักความเป็นจริงเลยผมไม่เคยเห็นอาจารย์เบียร์ทำ คลิปเต็มอะอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเห็นนะนะส่วนใหญ่อะแกจะพูดผ่านไลฟ์สด อ่านะครับผมเพราะว่าอันนี้มันมีคนถามใช่ไหมล่ะมีคนถามผ่านผ่านในไลฟ์ไปทีนี้ มันก็จะเป็นไลฟ์หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็แล้วแต่แหละอ่านะครับแต่คนที่ตัดมาเขาก็ตัดเอาเฉพาะที่แบบมันมีประเด็นสำคัญใช่ไหมคะอาจจะสี่นาทีออกมาสามนาทีหนึ่งนาทีห้านาทีแปดนาทีสิบนาทีก็ว่าไปนะครับแต่นะครับอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเต็มแล้วนะครับสำหรับที่คนที่ที่ตัดมาอีกตัดตัดเฉพาะช่วงนี้ <laughs> นะครับช่วงเทศมหาชาติเนี่ยนะครับผม เออก็คือแปดนาทีครึ่งผมอยากให้ทุกท่านได้ฟังมันจะได้แบบเป็นธรรมกันทุกฝ่าย นะครับผม เออ นะครับ แล้วผมผมสำหรับผมผมว่ามันมันก็ไม่ได้แตกต่างนะความหมายมันก็เหมือนเดิมกับที่อาจารย์เบียร์แกพูดอยู่ในอยู่ในคลิปนั่นแหละ นะครับแล้วท่อนท้ายๆนะครับผม เออหนักกว่าท่อนแรกๆอีก <laughs> ผมจะบอกให้ นะครับแรงอ่ะนะครับผมคำพูดแรงกว่าท่อนแรกอีกนะ
เราไปฟังเทศมหาชาติกันเราฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องแหล่อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์เคยฟังเทศมหาชาติมาเยอะมากอาจารย์ไม่รู้เรื่องอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะไปนั่งฟังกันอ่ะอาจารย์เคยจัดพิธีด้วยนะไอ้เทศมหาชาติอ่ะ อาจารย์ไปนั่งฟังเขาอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องมันแหล่อ่ะฟังแหล่ไม่รู้เรื่องแล้วจังหวะที่เขาเล่าก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเสียงดังโวยวายคนนั้นคุยคนนี้คุย จุดประสงค์คนไปทางฟังเทศมหาชาติรู้ไหมเพราะอะไรมันหิวบุญ โอ้ยไปแล้วดีได้ฟังเทศมหาชาติครั้งหนึ่งแล้วจะไม่ตกนรกอีกตลอดชีวิต อีพวกนี้ตั้งอยู่บนความประมาท จำไว้นะ มันมีคนบางประเภทชอบสอน สร้างพระพุทธรูปหน้าตักสี่ศอก สร้างพระพุทธรูปนะใครมีโอกาสในการสร้างพระพุทธรูปสี่ศอก จะปิดอบายภูมิไม่ต้องไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยการสอนนี้เป็นการสอนที่เลวทรามต่ำช้ามาก กล่าวตู่คำพระศาสดาด้วยคำไม่จริงการสร้างพระพุทธรูปจะปิดอบายได้ยังไง ใช่ไหมมันทำให้คนประมาทเที่ยวสอนชาวบ้านเต็มไปหมดเลยสร้างเลยพุทธรูปแบบนั้นพุทธรูปแบบนี้ไม่ต้องลงต่ำไม่ต้องไปอบายอีกแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุผลเดียวในการไม่ไปอบายเป็นตัวการันตีได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์คือการเป็นโสดาบัน แต่คนในยุคนี้มาสอนว่าสร้างพุทธรูปเลยปิดอบายแล้วทุกคนมีกระแสของพระนิพพานแล้วทุกคนมีกระแสของโสดาบันแล้วไม่ตกนรกอีกต่อไปไอ้ทุกคนที่นั่งฟังกันอยู่ก็เฮสิ กูรอดแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ต้องเปลี่ยนสันดานตัวเองก็ได้ อยากทำเร็วทำชั่วทำต่อไปเคยทำแบบไหนทำต่อไปกูแค่มีเงินแล้วถวายพุทธรูปไปกูปิดอบายได้ละใครมีตังถวายถวายพุทธรูปอย่างเดียวไม่ต้องมาแก้สันดานตัวเองมีตังก็ควักออกมามีตังก็ควักออกมาถวายพุทธรูปไปใครถวายกูไปร่วมกับเขาปิดอบายปิดอบายปิดอบาย ปิดอบายหาอะไรปิดปิดสมองปิดปัญญามึงนั่นแหละมึงกำลังโง่ให้เขาหลอกไม่รู้เรื่อง นี่ไงการสอนแบบนี้มันนำไปสู่ความประมาทอย่ามาพูดว่ากุศโลบาย พูดว่ากุศโลบายไม่ได้กุศโลบายส้นตีนแบบนี้ใช้ไม่ได้นะจันบอกให้จันด่าเอาเลยนะ มันทำให้คนประมาท ไม่กลัวต่อความตายไม่กลัวต่อความเลวความชั่วไม่มีหิริโอตัปปะเพราะเอาเงินควักออกมาสร้างพระพุทธรูปมีใจจดจ่ออยู่กับพุทธรูปแล้วก็จบแล้ว ไม่ต้องไปขวนขวายทำอย่างอื่นไม่ต้องไปสร้างความเพียร ไม่ต้องไปละทิ้งอกุศลไม่ต้องไปเจริญกุศลด้านอื่นสร้างพระพุทธรูปอย่างเดียว ใช่ไหมล่ะ เป็นการสอนที่ทุเรศทุลังมาก อย่างนี้คนมีเงินมันก็รอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยหมดสิ อ้าวแล้วการทำเลวทำชั่วแต่ละคนทำยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อมีตังก็สร้างพระพุทธรูปได้อ่ะ ใช่ไหมล่ะอ้าวแล้วอีกคนไม่มีตังแสดงว่าตกนรกหมดเลยเหรอเพราะไม่มีกระแสของพระนิพพานในการสร้างพุทธรูปปิดอบายไม่ได้ ถูกหรือเปล่า อย่าเอาเหตุปัจจัยอย่าเอากุศโลบายแบบนี้มาสอนคนเพราะมันทำให้คนประมาท เดิมทีสติปัญญาคนมันก็น้อยอยู่แล้วแล้วมันก็มักง่ายอยากได้อะไรที่ไปสวรรค์ไปนิพพานง่ายๆอยู่แล้ว พอเวลาไปสอนว่าสร้างพระพุทธรูปแล้วสามารถปิดอบายได้มันก็ยิ่งประมาทหนักขึ้นไปกว่าเดิม ทุกวันนี้มันก็หนักพออยู่แล้วยังจะมาสร้างเหตุปัจจัยให้คนมันหลงหลงมัวเมาหมกเมากับการไปสร้างวัตถุ สร้างกันไปนะยัดทนานเข้าไปนะแต่ละวัดนะพระนะล้นวัดไปหมดแล้วพระพุทธรูปนะกราบกันไม่หวั่นไม่ไหวเต็มไปหมดจนไม่มีที่จะตั้ง ถ้ามาสอนแบบนี้อีกหน่อยมันไม่สร้างวัตถุกันไปหมดเลยมันไม่สร้างคนมันสร้างแต่พุทธรูปมันสร้างแต่วัตถุ การจะสร้างธรรมะในใจคนมันต้องสร้างในใจมันต้องสร้างคน ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือการสร้างคนจากคนเลวให้เป็นคนดี จากคนที่มีอกุศลให้เจริญซึ่งกุศล ไม่ใช่ไปสร้างพระพุทธรูปแล้วบอกว่าเป็นการรักษาพระพุทธเจ้าเป็นเป็นการรักษาพระศาสนา มันรักษาพระศาสนายังไงพระพุทธรูปสอนธรรมได้เหรอ พระพุทธรูปเทศสอนธรรมะหรือพูดอริยสัจสี่หรือสอนอริยมรรคมีองค์แปดใครได้ มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมันเป็นเครื่องระลึกนึกถึง เป็นวัตถุตามธรรมชาติ ให้เรามีความสำรวมระวังแค่นั้นแต่สอนธรรมะแก่ใครไม่ได้การสอนธรรมะนี่แหละการพูดธรรมะนี่แหละให้คนได้ยินได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดนั่นแหละคือการรักษาพระศาสนาให้ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ตลอดชั่วกาล ดังนั้นถ้าพระสัทธรรมของพระองค์เสื่อมสูญไปแต่พระพุทธรูปเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นก็เรียกว่าเสื่อมไปแล้ว ก็มันไม่มีธรรมะในการสอนอ่ะมันจะมาเจริญได้ยังไง อย่าไปคิดเอาว่าการสร้างพระพุทธรูปนี้เป็นความเจริญของศาสนาสร้างพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดในประเทศใหญ่ที่สุดในโลกก็ตาม มันไม่ได้เป็นการการันตีว่าพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองในประเทศเรานะ มันเป็นความเสื่อมด้วยซ้ำไป เราจะโอ้จะอวดกันไม่ใช่ไปโอ้ไปอวดว่าพระพุทธรูปที่กูถวายสวยงามวิจิตรพิสดาร ไม่ใช่ไปโอ้ไปอวดว่ากูถวายพุทธรูปที่ใหญ่โตมโหฬารไม่ใช่ไปโอ้ไปอวดว่ากูถวายพุทธรูปทรงเครื่องจักรรัตน์จักรพรรดิปิดทองแท้ประดับทองคำ ประดับทับทิมประดับพลอยอย่างดีมันเป็นการโอ้การอวดอัตตาตัวตนกัน มันมีอะไรตรงไหนที่เรียกว่าพระสัทธรรมไปนั่งถวายกันโคมโคมโคมเสียเงินเสียทองกันไปเกิดประโยชน์ตรงไหนมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เอาประโยชน์จากตรงไหนมาไปหล่อไปถวายพระกันมันเปิดมันเกิดมันเกิดประโยชน์ตรงไหนไหนพูดประโยชน์มาสิ ถมวัดตายกันหมดแล้วนะเอาไปถมที่ยังไม่พอจะถมเลย มันสร้างกันสักแต่ว่าสร้างกันหมดสร้างได้ไหมได้ดีไหมดี แต่ไม่ใช่มีกันวัดหนึ่งเป็นร้อยองค์พันองค์บางวัดมีไปกำแพงวัดเลยก็มีไปดูสิ ขับรถไม่รู้จบรู้สิ้นอ่ะ เลี้ยงก็ไปตับแล้วเอาไปทำอะไรบ้างฝุ่นเกาะนกเกาะ นกขี้ไม่มีใครไปเหลียวแลไม่มีใครไปไหว้ต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นท่วมไปหมดสร้างกันทำไม มันเกิดประโยชน์ตรงไหนใครได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรบ้างไม่มีไปดูได้เลย อาจารย์นี่ไปดูมาแล้วไปเคยไปถ่ายรูปด้วยซ้ำ อืม สร้างกันแต่ติดชื่อติดอะไรกันไปมีอัตตาตัวตนสลักชื่อนี้โคตรเหง้าสักราชนั้นพ่อนั้นแม่นี้ แล้วหวังว่าเขาจะได้บุญกุศลตรงนั้นคนมันตายไปแล้วมันสร้างเหตุปัจจัยตรงนั้นไม่ได้เราอุทิศมันก็ไม่มีทางได้ เราสร้างเราจะสร้างเหตุปัจจัยผิดอยู่เลย ใช่ไหมล่ะแล้วมันจะไปได้อะไรล่ะนี่ไงทุกวันนี้มันเลยเสื่อมเพราะเราไปสร้างในเหตุที่มันผิดที่ผิดทางเราไม่สร้างในใจคนน่ะสร้างในใจตัวเองนี่ ไปสร้างพระพุทธรูปชีวิตเปลี่ยนไหมล่ะมันจะเปลี่ยนได้ไงมันไม่เปลี่ยนที่สันดานอ่ะสร้างพระพุทธรูปร้อยองค์พันองค์ถมตัวเองตายครอบบ้านครอบปาก ครอบกระบาลครอบชีวิตตัวเองแต่สันดานไม่เปลี่ยนชีวิตมันก็เหมือนเดิมยังทำเลวทำชั่วโกหก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามผู้โกหกดื่มสุราก็ยังเหมือนเดิม สันดานมันเหมือนเดิมอ่ะสร้างพระพุทธรูปไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นคนดีนะ สร้างพระพุทธรูปถมวัดถมบ้านอ่ะยังไงมันก็ยังเป็นคนเลวเหมือนเดิมเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้ อย่าไปสร้างผิดที่ผิดทาง พระพุทธเจ้าให้เรายึดพระองค์ไว้ในใจโดยเอาพระธรรม พระวินัยของพระองค์ไว้ในใจไม่ใช่ไประลึกนึกถึงพระพุทธรูป เราระลึกให้มันถูกต้องอย่าไปยึดที่พระพุทธรูปยึดที่พระธรรม พระพุทธเจ้าไม่ให้เราไปยึดอะไรไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีเหตุว่าเอ้ยมีคนมาทำลายพระพุทธรูปเราเราก็จะโกรธจะเกลียดจะโกรธจะเกลียดอีคนที่มาทำลายพระพุทธรูปนั้น สมัยก่อนมีข่าวนะมีคนเอาตีนไปเหยียบพระพุทธรูป โอ้ยเป็นข่าวกันใหญ่โตคนนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างนั้นคนนั้นมาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้เกลียดอย่างนั้นเกลียดอย่างนี้มึงนรกกันมึงตกนรกแน่นอน มึงไม่ใช่คนพุทธทำให้ศาสนามัวหมอง นั่นน่ะมันยึดไหมล่ะ มีใครปกป้องพระธรรมบ้างวะจะไม่เห็นมีใครออกมาปกป้องพระธรรมเลย พระธรรมทุกวันนี้กำลังจะเสื่อมสูญไปไม่มีใครออกมาพูดไม่เห็นมีใครปกป้องเลยแต่พระพุทธรูปเนี่ยปกป้องกันเอาตัวเข้าไปกอดไปรัดฟัดเหวี่ยงกัน ยอมตายเพื่อพุทธรูปได้แต่ไม่ยอมตายเพื่อพระธรรมซึ่งพระธรรมนี้เป็นตัวรักษาพระศาสนา เป็นตัวรักษาเนื้อแท้ของคำว่าสัมมาสัมพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม สามารถรักษาคำว่าสัทธาเทวมนุสสานังคือครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทำไมไม่เห็นรักษาพระธรรมกันเลยอ่ะไม่เห็นปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากันเลยแต่ไปปกป้องพุทธรูปกันอาจารย์งงมากเลย มันปกป้องผิดที่หรือเปล่า ทุกวันนี้ต้องปกป้องพระธรรมกันได้แล้วไม่ใช่ไปปกป้องพระพระพุทธรูป ปกป้องพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์